ครับ สวัสดีครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับคนป่าเหมือนเช่นเคยครับ ห่างหายกันไปนานครับ ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิป ให้เพื่อนได้รับชมกันเลย วันนี้คนป่าจะ มางมจับ หอยขมยักษ์รัตนวาปีที่คนป่าเคยเลี้ยงไว้ ใครที่เคยติดตามคลิปเก่าๆของคนป่าก็จะเห็นนะครับว่า ผมเคยเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยขมยักษ์มา5ตัว ปล่อยลงบ่อนี้ ตอนนี้ระยะเวลาผ่านไป10 เดือนครับ10 เดือนผ่านไป เดี๋ยวผมจะมางมหาหอยที่ผมปล่อยไปดูซิว่ามันจะขยายพันธุ์ได้มากพอแค่ไหน แล้วก็ จะเอาหอยที่ได้เนี่ย ไปขยายพันธุ์ต่อครับ ก็พอดีมีคนทั้งบ้านเขาสั่ง ให้หาให้สัก 5-6 ตัว ก็ถือโอกาสนี้จัดทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้รับชม ไปด้วยกันเลยครับ ไปลงไปในนี้นะครับ โอ้อันนี้ลูกเขาครับลูกเขาเราไม่เอา เราจะหาตัวแม่ครับ โอ้อันนี้ก็ไซส์กลาง ไซส์กลางเราไม่เอาครับ เราจะเอาตัว เท่าเหรียญ10นี่เราจะเอาประมาณนี้ครับนี่ไซส์นี้ มาแล้วครับ1แต้ม นี่ครับ2แต้ม10 เดือนผ่านไปครับ รู้เรื่องเลยครับ นี่ครับจัมโบ้ ทีเดียว3แต้มเลยครับ นี่หอยขมยักษ์รัตนะ นี่ครับ จาก5ตัวตอนนี้ก็ เพิ่มมาเพิ่มจำนวนมาแบบ นี่มาแล้วครับ6แต้ม โอ้ลูกหลานเขาเยอะมากครับนี่ ตัวน้อยน้อยไม่เอาครับ เชอรี่ไม่เอาครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ เดินเหยียบเบาก็ได้นี่ นี่น้อยไม่เอาครับ ก็การเลี้ยงของเราก็ กึ่งธรรมชาติครับ กึ่งธรรมชาติ มีจุดนี้ผมเลี้ยงกุ้งฝอยแล้วก็ ปลาซิวครับก็เอาอาหารปลาดุกให้กุ้งฝอยกิน ให้ปลาซิวกิน ผลพลอยได้หอยเราก็ได้กินไปด้วย ว้ายังห่างครับ น้อยอยู่ มีไซส์น้อย นี่ใหญ่มาพอสมควร มาอีก2แต้มครับ อันนี้น้อยไม่เอา นี่บิ๊ก มาอีกแต้มนึงครับ โอ้เชอรี่ไม่เอาครับเชอรี่ ปล่อยไปครับเชอรี่ การหอยขมยักษ์นี่ต้องการใส่นี่ครับบึ้ม นี่ใส่บึ้ม ชอบอยู่กันเป็นคู่ๆนะ นี่ เจอตัวหนึ่งต้องมีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวถ้ามันมีปริมาณมากก็อาจจะ ทำการตลาดขายออนไลน์ครับ โบตรงนี้เมื่อก่อนเราเคยเลี้ยง ปลากดเหลืองครับ เลี้ยงไปก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับ ก็เลยเปลี่ยนแปลงเป็นไปเลี้ยงกุ้งฝอย หอยขม ปลาซิว รู้สึกว่า ต้นทุนเรื่อง อาหารนี่ เซฟลง เยอะเลยครับ มาแล้วครับแต้มหนึ่ง นี่มาครับสองแต้ม โอ้นี่บึ้ม บึ้มบึ้มเลยครับบึ้มบึ้ม วันนี้อยู่รวมกันเป็นฝูงครับ เห็นตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวน้อยไม่เอา เอาตัวใหญ่ โอ้ดูหนีบ ถุงมือ อ๋อเดี๋ยวไปโยนไปบ่อนู้น ขยายพันธุ์บ่อนู้น แบ่งกันไปครับ โอ้ขยายพันธุ์ได้ไวมากครับดูสิครับ เดินเอาเท้าเหยียบเอาก็ได้ครับไม่ต้องงม อยู่เป็นคู่ๆกัน ชุดนี้เดี๋ยวไปลงไว้ที่บ้านครับ เพื่อนๆบ้านคนไหนเขาสนใจเขาก็มาขอแบ่งซื้อไป เท้าเหยียบเอาครับ โอ้เยอะอยู่แถวนี้ เยอะเยอะตัวลูกมัน แต้มนะครับโอ้โห สวยงามสวยงาม โอ้อันนี้จัมโบ้ นี่ จัมโบ้ จัมโบ้ครับจัมโบ้ โอ้เยอะครับเยอะนี่ จากที่สัมผัสนะนี่ มี ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่ แต่วันนี้จะเน้นตัวใหญ่ไปครับ ขนาดบ่อเราก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ครับดูครับประมาณนี้ ตัวน้อย น้อยไม่เอาครับ หมายแต้มนึงครับ จัมโบ้ แป๊บเดียวครับนี่แป๊บเดียวครับ จะไปพักไว้ที่บ่อปูนที่บ้าน หอยขมยักษ์รัตนวาปีของแท้ครับ โคตอนนั้นผมซื้อมาตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวละ100 บาทเลยนะครับจะบอกให้ นี่ บิ๊ก มันชอบอยู่เป็นคู่ๆนะนี่ พี่บิ๊ก เอาควรเขาแค่นี้แหละ แค่นี้ครับเพื่อนๆครับนี่แป๊บเดียวครับ นี่ แป๊บเดียวครับนี่ เดี๋ยวอนาคตถ้า มันไปได้ดีก็เดี๋ยวจะลงขาย ออนไลน์ครับ นี่ มาอีกแล้วครับนี่ครับดูครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ครับตัวหนึ่งนี่ สวยๆครับสวยๆวันนี้เราควรเขาแค่นี้แหละครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม คนป่าชาแนลด้วยนะครับ นี่บ่อนี้ นี่จับเล่นๆครับได้ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ